เหรียญประจำจังหวัดสตูลนะครับ เหรียญนี้เกรด MS 65 แต่ว่าไม่ใช่เหรียญแบบปกตินะครับ เหรียญปกติของเหรียญรุ่นนี้นะครับ เหรียญจะมีขนาดใหญ่กว่านี้นะครับ แล้วก็เป็นเนื้อทองแดงนะครับ ถ้าผมจำไม่ผิดน่าจะเป็นบล็อก 3 เซน 4 เซนนะครับ แต่ว่าเหรียญนี้ <coughs> เป็นเหรียญที่มีการประมาณว่าเหมือนกับใช้บล็อกนะครับ หรือว่าแม่ตราของเหรียญประจำจังหวัดสตูลนะครับ แต่ว่ามาตีลงบนตัวเหรียญ 25 สตางค์เนื้อทองเหลืองนะครับ นี่นะครับ ลักษณะก็จะเล็กๆ เบี้ยวๆ แบบนี้นะครับ อันนี้ก็คือเป็นเหรียญที่ผมได้มานะครับ แล้วก็นำมารีวิวนะครับ ผมเชื่อว่าหลายๆ ท่านไม่เคยเห็นนะครับ แล้วก็ไม่มีใครมีแน่นอนนะครับสำหรับเหรียญในลักษณะแบบนี้นะครับ หรือว่าอาจจะเป็นเหรียญลองพิมพ์ลองตี เหรียญชำรุดจากการผลิตอะไรประมาณนี้นะครับ นี่นะครับ คมชัดแน่นอนนะครับสำหรับเหรียญนี้ เหรียญประจำจังหวัดสตูลที่ตีลงบนตัวเหรียญ 25 สตางค์เนื้อทองเหลืองนะครับ เหรียญ 10 บาท ปีพ.ศ. 2546 แบบหายาก ราคาซื้อขายกันหลักหมื่น คลิปนี้มาดูเหรียญจริงๆ กันนะครับ จุดสังเกตนะครับ เหรียญ 10 บาท ปีพ.ศ. 2546 เพื่อนๆ มีให้ลองพลิกดูนะครับ พลิกด้านหัว ถ้าเกิดว่าเจอด้านหัวที่เป็นแบบนี้นะครับ นี่แบบนี้เล่นกันหลักหมื่นนะครับ ใครมีแบบนี้ถ่ายเป็นคลิปวิดีโอแล้วหมุนส่งมาเลยนะครับ ด้านก้อยเป็นเหรียญชนิดหมุนเวียนนะครับ ปีพ.ศ. 2546 ด้านหัวเป็นเหรียญ 10 บาท วาระครบ 100 ปีจเรฐานบกแบบนี้นะครับ ไม่ใช่เหรียญประกบนะครับ นี่นะครับ เป็นเหรียญที่มีหลุดรอดออกมาจริงๆ นะครับ อันนี้เหรียญเดียวนะครับ นี่นะครับ ดูขอบเฟืองนะครับ เหรียญเดียวแน่นอนนะครับ เพียงแต่ว่าใส่เมาส์ไม่อยากให้โดนลายนิ้วมือนะครับ นี่แบบนี้นะครับ เล่นกันหลักหมื่น เหรียญ 10 บาท ปีพ.ศ. 2546 แบบนี้นะครับ เหรียญ 5 บาท ปีพ.ศ. 2537 แบบในคลิปนี้ รับซื้อนะครับ เริ่มต้นที่เหรียญละ 500 ถึง 2,000 บาท จุดสังเกตง่ายๆ นิดเดียวนะครับ เพื่อนๆ มีเหรียญ 5 บาท หมุนเวียนแบบนี้หยิบขึ้นมาแล้วก็ลองเช็คดูนะครับ การเช็คก็คือเพื่อนๆ ตั้งเหรียญด้านก้อยขึ้นแบบนี้นะครับ นี่ตั้งเหรียญด้านก้อยขึ้นแล้วก็หมุนแบบนี้นะครับ ถ้าเกิดว่าเจอเหรียญ 5 บาทพระเศียรตรงแบบนี้รับซื้อนะครับ เริ่มต้นที่เหรียญละ 500 จนถึง 2,000 บาท ราคาตามสภาพนะครับ เหรียญ 1 บาท ปีพ.ศ.
2558 แบบในคลิปนี้ รับซื้อเริ่มต้นที่ 500 ถึง 1,500 บาทนะครับ จุดสังเกตนะครับ เพื่อนๆมีเหรียญ1บาท รุ่นไหนก็ได้นะครับ หยิบขึ้นมาเช็คดูนะครับ หยิบขึ้นมาแล้วก็พลิกหน้าพลิกหลังดูนะครับ เจอเหรียญแบบนี้มีราคานะครับ ถ้าเป็นของแท้มีราคานะครับ รับซื้อเริ่มต้นที่เหรียญละ 500 ถึง 1,500 บาทนะครับ ต้องเป็นเหรียญผิดพลาดจากการผลิตนะครับ ไม่ใช่ว่าเอาเหรียญไปเจียแต่งดัดแปลงนะครับ ถ้าเกิดว่าเป็นแบบนั้นยังไม่รับนะครับ ใครที่มีเหรียญแบบในคลิปต้องการที่จะขายถ่ายรูปชัดๆ ลงไว้ได้เลยนะครับ ถ้าเกิดว่าดูดีดูแท้ผมจะแจ้งราคากลับไปนะครับ